สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา 5310063101 สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับแสดงวิธีการทำ เฟรมจักรยานนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็สเก็ตนะครับตรงบน right plane นะครับ เริ่มจาก center line นะครับ center line นี่ให้ขนาดเลยนะครับ เป็น 331.4 331.44โอเค ต่อมาก็เป็นเส้นตรง ให้ ขนาดเลยนะครับ ขนาด เป็น 330แล้วก็ เส้นตรงเหมือนเดิมครับ เส้นตรง มุม ต่อมุมกัน 53.61 ต่อมาก็ center line center line จากนี่ ตรงนี้ กำหนด dimension มุมตรงนี้นะครับ 50 ตรงนี้เป็น 40 แล้วก็กำหนด ความสำคัญนะครับ ให้มัน vertical กัน ครับผม เสร็จแล้วก็ต่อไปก็เป็นเส้นตรง จากจุดนี้ ไป กำหนดความยาวเท่ากับ 430 มุม 88 ต่อไปก็เป็น เส้นตรงนะครับผม เส้นตรง เส้นตรง กำหนดความยาวไปเลยนะครับ 110 จากนั้นก็ ใส่ความสัมพันธ์นะครับให้เส้นนี้กับเส้นนี้ coincident เส้นนี้กับจุดนี้ coincident นี่คือจุดนี้ coincident แล้วก็กำหนดขนาดใหม่นะครับ ตรงนี้ 25 นะครับ แล้วก็ ต่อไปมุมนี้กับมุมนี้นะครับ 31.61 แล้วก็สุดท้ายนะครับกำหนดความสัมพันธ์นะครับ ในเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ขนานกันนะครับ ครับรูป fully define เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็ จะเป็นการวาด โดยใช้คำสั่ง sketch 3D นะครับ 3D sketch นะครับ ที่ใช้เส้นใช้ center line นะครับ center line นี้ ให้2อันนี้นะครับ mid point กันนะครับ ต่อมา อีก2เส้นนะครับ ให้มันอยู่ใน ให้มันชี้ไปทางแกน y นะครับโดยการกดตรงนี้ครับ ชี้ทางแกน x นะครับขอไปครับพูดผิดครับ นี่ครับมันจะขึ้นความสัมพันธ์ว่าชี้ทางแกน x เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ให้จุดนี้ให้เส้นนี้กับจุดนี้นะครับ mid point กันนะครับ เหมือนกันครับเส้นนี้เส้นนี้ครับ mid point ครับ กำหนดความสัมพันธ์นะครับให้เส้นสองเส้นนี้ เท่ากันนะครับ กำหนดขนาดนะครับ110ครับ110ครับ แล้วก็ ขนาดของอันนี้60นะครับ ต่อมานะครับ สร้างเพลนนะครับ สร้างเพลนใหม่ขึ้นมานะครับ จาก เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ เพลน รอสักครู่นะครับได้แล้วนะครับโอเคนะครับ ต่อไปก็วาดรูปนะครับสเก็ตลงไปเลยนะครับบนเพลนนี้ ใช้เป็น 3 point arc แล้วกันครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์ให้มันเลยนะฮะ ให้ สองจุดนี้ สันเท่ากันนะครับ ให้จุดนี้ กับเส้นนี้ จุดนี้กับเส้นนี้นะครับ coincident กัน แล้วก็กำหนดขนาดเลยนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ28ครับผม ใช่แล้วก็จุดนี้กับจุดนี้นะครับ57ครับ เรียบร้อยนะฮะ ต่อมาครับก็เป็นเส้นตรงนะครับวาดจากจุดนี้ลงมาเลยนะครับ สองเส้นนะครับ กำหนดความสัมพันธ์ไปเลยนะครับให้สองเส้นนี้นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับแล้วก็ ให้ เส้นนี้กับจุดนี้ coincident จุดนี้ จุดนี้กับจุดนี้ coincident กัน นะครับแล้วก็กำหนด ระยะตรงนี้เท่ากับ20 เรียบร้อยครับ ต่อมาผมก็จะ สเวปให้ดูเลยนะครับ ซ่อนเพลนนี้ก่อนฮะ เลือก จุดนี้กับเส้นนี้ เพลน โอเคนะครับ แล้วก็สเก็ตวงกลมลงไปเลย วงกลมนี้ให้รัศมีเท่ากับ 9 นะครับ โอเค แล้วก็ ขออภัยครับ ก็เป็น นี้กับอันนี้นะครับ แล้วก็ตินฟีเจอร์นะครับ 1 มิลนะครับ นี่ 1 มิลนะ โอเคนะครับ ก็ได้ตามนี้นะครับ ต่อไปผม จะ วาดส่วน ด้านล่างต่อนะครับ ด้านล่างต่อให้เสร็จนะครับ ผมจะทำที่เหลือนะครับ ใช้คำสั่ง sweep เหมือนกันนะครับ หรือใช้ extrude cut เอ้ย ขออภัยครับ extrude ในบางชิ้นนะครับ เดี๋ยวขอข้ามขั้นตอนไปเลยนะ ขออภัยนะครับ ลืมสร้างเส้นนี้ให้ดูก่อนนะครับ สร้างเส้นนี้นะครับ ใช้คำสั่งเดิมนะครับ 3D Sketch นะครับ เลือกเส้นตรงนะครับ เอาเป็นแกน Y Z ไม่เอาดีกว่า ZX ดีกว่านะครับ มาเป็นแกน Z แล้วก็มาแตะตึ๊ดตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับอีกข้างหนึ่งครับทำเหมือนกันเลย แล้วก็มาแตะ ให้สองเส้นนี้เท่ากันแล้วกันครับ สองเส้นนี้ก็เท่ากันเช่นกันนะครับ ต่อไปก็กำหนดขนาดนะครับ ให้เส้นนี้นะครับ 101 ครับ เส้นนี้ 170 ครับ สองอันนี้ก็ต้องเท่ากันนะครับ ครับผม จากนั้นต่อจากเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับ คือผมจะทำการ swept นะครับ ในชิ้นทุกชิ้นนะครับ หรืออาจจะเป็น extrude ในบางชิ้นนะครับ หรือ extrude ก็ได้นะครับ จริงๆบางชิ้น แล้วก็ extrude cut เจาะรูไปนะครับ โดยที่กำหนดความหนา 1 มิลเท่ากันหมดเลยนะครับ แต่จะมีชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับ ที่ diameter จะไม่เท่ากับชิ้นอื่นนะครับ จะเป็น diameter จะเท่ากับอันชิ้นนี้ 26 นะครับ ชิ้นนี้ 32 นะครับ พูดอาจจะงง เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าครับ ทำให้ดูเลย เลือกจุดนี้กับเส้นนี้นะครับ แล้วก็สร้าง plane ขึ้นมาซะ สร้าง plane ขึ้นมาซะ แล้วก็โอเค แล้วก็วาดรูปลงไป เป็นวงกลม วงกลม วงกลมนะครับ กำหนดรัศมีเท่ากับ เมื่อกี้ผมโหลด diameter 26 ใช่ไหมครับ รัศมีก็ 13 โอเค จากนั้นก็เราไป search ก่อนนะฮะ swept ชิ้นนี้กับอันนี้นะครับ เป็น extrude ดีกว่าครับ เพื่อความมั่นใจครับ extrude ลงไป 110 นะครับ ขอแก้นิดนึงครับ extrude ลงไป ตินฟีเจอร์ด้วยนะฮะ 1 นะครับเรียบร้อยนะครับ ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปลี่ยน diameter เป็น ก็ไม่ใช่นี้ครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ ทำเหมือนกันครับ แต่ diameter เป็น 32 ครับ หนา 1 มิลเท่ากันนะครับ ส่วนเส้นที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ diameter 18 หนา 1 มิลนะครับ ก็ข้ามไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ครับผม เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ ตอนที่จะสวิตช์นะครับ thin feature ที่เรากำหนดนะครับ ต้องกำหนดเครื่องหมายตรงข้ามด้วยนะครับ กำหนดทิศทางตรงข้ามกันนะ คือถ้าสมมุติว่า เลือกอีกทางหนึ่ง มันก็จะหนาออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่ง diameter รวมก็จะบวก1กลายเป็น10นะครับ แต่เราต้องการ diameter เท่ากับ 18 นะครับขอไปครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า เรากำหนด direction ผิดนะครับ ขนาด diameter ของท่อก็เปลี่ยนนะครับ จากนั้นเราจะกำหนดให้มันหนาเข้ามาข้างในแบบนี้นะครับ ไม่ใช่หนาออกไปข้างนอกนะครับ โอเค ครับเรียบร้อยครับ เสร็จก็ผมก็จะ ออกมา ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะทำการสเก็ตนะครับ สเก็ตในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เอาไว้ยึดล้อนะครับ เดี๋ยวเราสร้าง plane ขึ้นมาใหม่ก่อนนะ โอเค ครับ ต่อไปก็เป็นการสร้าง ส่วนที่ยึดล้อนะครับ ซึ่งผมจะข้ามไปสเก็ตข้ามไปให้ดูเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะกำหนดขนาดกับความสัมพันธ์นะครับ ให้รูปร่างมันเป็นอย่างนี้นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางกันพอดีเลยนะครับ เส้นนี้จะอยู่กึ่งกลางของเส้นนี้พอดีเลย fillet ตรงนี้ ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ เป็น 3 มิลนะครับรัศมีเท่ากับ3 มิล ส่วนตรงนี้เป็น 10 ตรงนี้ 10 นี่ครับ ตามนี้ครับ แล้วก็กดออกจากสเก็ตครับผม ต่อมาครับ ก็ทำการ extrude เลยนะครับ extrude ให้ความหนาเท่ากับ 2.5 เท่ากับ 5 ครับ เลือก my plane นะครับ my plane แล้วก็ เลือก ขนาดระยะเป็น 5 นะครับ มันก็จะหนาออกทั้งสองด้านนะครับ รวมกัน 5 แบบนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วกดโอเคนะครับผม ผมก็จะได้ส่วนตรงนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ใช้คำสั่ง mirror นะครับ mirror เลือก mirror กับ right plane นะครับ right plane ส่วนที่เอามาใช้ mirror นะครับ คือ ส่วนที่ทำไปเมื่อกี้นะครับ กดโอเคนะครับ ติดไปสองข้างครับ เสร็จแล้วก็อาจจะใส่สีให้ กันสักเล็กน้อยนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเฟรมจักรยานก็มีเพียงเท่านี้ครับผมครับ